ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองขายังนะครับ วันนี้ท่านจะมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันภาษาไทย และกิจกรรมค่ายวิชาการโรงเรียนบ้านหนองขายัง แล้วก็จะมีกิจกรรมการมอบรางวัลนี่ ขวามือของครูมอสเลยเนี่ย รางวัลเพียบ ครูมอสเดินดูรายชื่อแล้ว มีเด็กหลายคน ซ้ำบางคนได้สี่รางวัล บางคนได้ห้ารางวัล บางคนถึงขั้นกับต้องโทรเรียกผู้ปกครองเอารถสิบล้อมาขน นะ เนี่ยครูมอสขอชื่นชมสำหรับนักเรียนที่ชอบล่ารางวัล นะครับ ชอบล่ารางวัล ตอนครูมอสเป็นเด็กนักเรียน ครูจะเป็นคนที่บ้าล่ารางวัลมาก โรงเรียนมีประกวดแข่งขันอะไรในโรงเรียนครูมอสลงแข่งทั้งหมดเลย วาดรูปร้องเพลงคัด